จีจี้ตื่นได้แล้วเช้าแล้วลูกตื่นตื่น ยังยังอีกยังอีกเอาเหยียดเหยียดเหยียดเอา เอา ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วลูกตื่นได้แล้ว เอา อืมเหยียดเอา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  ตาน่ะลืมมั่งเออเออพระอาทิตย์ส่องแล้วนั่นน่ะเอาเอาเอาเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะเห็นไหมน่ะ ตื่น ตื่น ยังยังยังอีกยังอีกลุกเลย ลุกเลยลุกเลย เอายัง เร็วเร็วเข้าเร็วเร็วตื่น ตื่นเดี๋ยวนี้ตื่นเดี๋ยวนี้เลย เอาตาน่ะลืมมั่งตาน่ะลืมมั่งดูดูเอา ยังยังอีกยังอีก ยังยังยังมันมันมันลืมยากขนาดนั้นเลยหรือตาน่ะ ดูเอาเอา อืมตื่นตื่นได้แล้ว เหยียดอยู่นั่นแหละเอาเหยียดอยู่นั่นแหละเอาเอาเอานวดนวดนวดเอานวดนวด เออเอาเอาตาน่ะลืมมั่งนวดนวด นวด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 เห็นไหมนะพระอาทิตย์เอพระอาทิตย์ส่องนั่นนะเห็นไหมแสบตาไหมนะเอาเอา ตื่นตื่นได้แล้วตื่นได้แล้วตึงตึงตึงเดี๋ยวนี้เลยนะตึงเลยตึงเลยดูทำดูทำเอาเอาเอายัง เอาเอา ใครเป็นแบบนี้สารภาพมาเดี๋ยวนี้ เอาดูดูดู ยังยังยังขอต่ออีกหน่อยนึงยังเอาลืมตาไม่ขึ้นเอาลืมตาไม่ขึ้นเอาดูดู ดูดู ดูยังเอาหลับต่อเฉยเลยเอา เอา ทำไมเป็นแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้ฮะ มันตื่นยากตื่นเย็นขนาดนั้นเลยหรือ เอา หลับต่อเฉยเลยเอาเอา ดูทำ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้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 งให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ